หกโมงสิบห้านาทีนะครับวันนี้ในศึกเก้ามวยดีวิถีไทยและศึกจิตเมืองนนท์นะครับทั้งสองช่องนะครับแต่วิธีเดียวกันนะครับเวทีจิตเมืองนนท์หยกคาบ็อกซิ่งสเตเดียมนะครับช่องเก้าเริ่มคู่แรกทางด้านบ่ายสามโมงตรงนะครับส่วนทางด้านช่อง เจ เค เอ็น นะครับผมเริ่มหกโมงสิบนาทีนะครับวันนี้มีมวยรักมวยชอบมาฝากเช่นเคยรวมไปถึงบรรยากาศหน้าตาชั่งที่ผมจะไล่เรียงแบบเร็วๆทั้งสองช่องเลยนะครับผมอ่ะเปิดหัวด้วยมหาเวทกอไซล่านะครับเจอกับสยามเพชรนภาชัยนะครับคู่นี้หนึ่งร้อยสามสิบปอนด์เป็นน้ำหนักที่สบายๆทั้งคู่มหาเวทได้เคลื่อนไหวไว้แล้วนะครับสยามนี่ก็หายไปนานผมมองว่าสภาพร่างกายของสยามนี่ดูเป็นรองมหาเวทแน่นอนแต่มหาเวทก็ไว้ใจไม่ได้ผมว่าเข้าไปก่อนแล้วก็ซื้อขายออกตัวเอาอย่าไปฝังนะครับสำหรับคู่นี้ส่วนคู่ที่สองครับเขี้ยวฉลามฉลามศึกมวยไทยยิมหรือว่ายูโรเดิมนั่นเองเจอกับโชคชัยชาญวันของโอม เอ็ม บี เค นะครับคู่นี้หนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์มาสอบผ่านครั้งแรกทั้งคู่ไม่มีปัญหาเลยนะครับลูกบู๊จะอยู่ที่เขี้ยวฉลามนะครับลูกฝีมือลูกเขาเรียกว่าจุกจิกจะอยู่ที่ทางหน้าโชคชัยชาญคู่นี้ผมชอบโชคชัยชาญนะครับมองว่าฝีมือจุกจิกดีกว่าช่วงหลังดีกว่าสภาพร่างกายดีกว่าโดนต่อโดนทีต่อทีผมมองว่าดูแล้วโชคชัยชาญน่าจะมีทีเด็ดที่ขาดกว่านะครับส่วนคู่ที่สามโบวี่สกอร์สุไหงยิมนะครับกลับมาห้ายกในรอบเจ็ดปีเลยนะครับผมแล้วแต่ก็มีอาจจะมีเคลื่อนไหวสามยกแหละแต่ผมมองว่าสภาพร่างกายก็ยังดูต้องทำร่างกายอยู่นะครับผมแต่วันนี้มาเนื้อตัวดีเลยนะครับสวยงามเลยเจอกับเพชรน้ำคำพันจักรรัตนบุรีครับหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับโบวี่มาสอบครั้งเดียวผ่านเลยส่วนหน้าเพชรน้ำคำเนี่ยไปวิ่งมาแล้วรอบหนึ่งมาชั่งอีกทีตอนหกโมงกว่าๆเมื่อกี้ลดอีก หนึ่งจุดสี่ ผมมองว่าสภาพร่างกายไม่เท่าไหร่มีโอกาสเวลาพักฟื้นน้อยผมมองว่าโบวี่ต้นๆน่าลุ้นน่าเสียวเลยนะครับผมดูแล้วดูแล้วทรงเก๋าน่าจะเอาอยู่นะครับผมแต่ไปปลายซื้อขายออกตัวไว้หน่อยดีกว่าอย่าไปฝังละกันโบวี่ไปปลายก็ต้องดูสภาพร่างกายอีกทีหนึ่งในวัยสามสิบหกนะครับ ส่วนชาติมังกรชาวห้าพยัคฆ์นะครับก็มาเข้าเวรแทนเจอกับเพชรน้ำงามมอภูวนาในพลขอนแก่นนะครับคู่นี้หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดปอนด์หรือว่าหกสิบสี่กิโลนะครับมาชั่งหกสิบสี่กิโลก็ผ่านสบายทั้งคู่ไม่ต้องลดเลยลูกหนักจะอยู่ที่ชาติมังกรเพชรน้ำงามเขาบอกว่าได้ชกทุกเดือนเลยอ่าผมชอบลูกเก่าเพชรน้ำงามนะถ้าไม่โดนนับน็อกต้นๆปลายๆผมมองเพชรน้ำงามดีกว่าเลยนะครับฝากไว้สี่ตัวนะครับช่องเก้านะครับมหาเวทโชคชัยชาญโบวี่แล้วก็เพชรน้ำงามนะครับ ส่วนทาง เจ เค เอ็น นะครับผมสี่คู่นะครับติดประแตทอพาสี่เจ็ดนะครับอยู่กับพี่ทีมงานจิตหนุ่มน้อยนะครับผมเจอแสงตะวันลูกเขาขวางนะครับคู่นี้เสมอกันมาล่าสุดสนุกดูเดือดเลยต้นๆเด่นประแตดีกว่าไปปลายหน้าแสงตะวันมาไล่บีไล่บทจนเสมอได้นะครับคู่นี้ต้นๆเนี่ยผมมองว่าน่าเข้าเด่นประแตไปก่อนแล้วเดี๋ยวซื้อขายออกตัวเอามองว่าความเป็นมวยยังดูเป็นรองแสงเออเป็นรองทางด้านเป็ดประแตอยู่นะครับสำหรับทางด้านแสงตะวันส่วนคู่ที่สองนะครับเพชรดำในหนุ่มสารยาเจอกับโตโยต้าอีเกิลมวยไทยนะครับผมคู่นี้หนึ่งร้อยสิบหกปอนด์เท่ากันมาสอบผ่านครั้งแรกทั้งคู่เลยนะครับผมทางด้านเพชรดำเนี่ยก็ดูว่าอาจจะไม่ได้เก่งไม่ได้เก๋าอะไรขนาดนั้นแต่วันนี้ดูโตโยต้าดูเก๋าพอสมควรเลยนะได้เคลื่อนไหวที่ใต้มาแล้ว สองสาม ไฟท์ผมมองว่าต้นๆน่าลุ้นที่โตโยต้าเลยลุ้นนับน็อกไปก่อนเลยอยู่ทีมงานอีเกิลมวยไทยเช่นเดียวกับทางด้านเจ้าเพชรน้ำงามนะครับอยู่ด้วยกันอีเกิลมวยไทย คลาสสิกคูรุตโกอีซี่เทรดนะครับเจอกับจันนาชอรัตนชัยนะครับคู่นี้หนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์เท่ากัน คลาสสิกลดหนึ่งปอนด์แป๊บเดียวเลยสบายมากผ่านไวมากจันนามา หนึ่งร้อยสามสิบลดไปสองปอนด์ตอนนี้เหลือจุดหกมองว่าสภาพร่างกายเป็นรองแน่ๆนะครับในเรื่องการฟิตซ้อมในเรื่องกระดูกประสบการณ์ในเรื่องสมองมวยนะครับผมชอบคลาสสิกนะครับต้นๆไม่โดนนับน็อกไปปลายดูว่าดีกว่า ประจันบานสจวิชิตแปดริ้วนะครับก็มาเจอโจเซฟจิตเมืองนนท์ที่มาแทนนะครับผมตอนแรกก็เจอยอดทองไทยนะประจันบานแล้วก็ขยับมาเป็นร้อยเป็นร้อยสามสิบเจ็ดเจอกับโจเซฟนะครับผมเวทปะทะตรงนี้เนี่ยผมชอบโจเซฟดีกว่าฝีมือดีบรรยากาศหน้าเสือเจ้าบ้านดีนะแต่ก็ที่สำคัญเนี่ยทรงนี้เนี่ยประจันบานบอกว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะดักเตะดักถีบหนีไปเรื่อยนะทรงนี้ผมมองว่าโจเซฟอาศัยบรรยากาศหน้าเสือน่าจะเอาชนะได้ฝากไว้สี่ตัวนะครับช่อง เจ เค เอ็น นะครับเด่นปะแตโตโยต้าคลาสสิกและก็โจเซฟนะครับนี่ก็เป็นมวยรักทั้งสองช่องเลยนะครับที่ผมนำมาฝากกันนะครับฝากไว้ด้วยทางเพจ Muaythai สองพัน แล้วก็ YouTube Muaythai สองพัน เช่นเดียวกันนะครับมีมวยรักมวยชอบมาฝากเกือบทุกวันแล้วก็มีไลฟ์สดหน้าตาช่างตีห้าทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับผมก็เดี๋ยวมวยดีวิถีไทยในวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้นะครับจะชกสิบโมงนะครับเดี๋ยวผมจะส่งคลิปบทสัมภาษณ์มาให้นั่นเองนะครับผมก็ไม่มีไลฟ์สดนะครับสำหรับวันอาทิตย์นี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ